สวัสดีกอไก่ วันนี้เราจะพาไปดูดาราที่เล่นหนังคู่กัน จนได้คบกันในชีวิตจริง และก่อนที่จะไปฟังกันช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คู่แรกที่อยากจะพูดถึงก็คือ Ryan Gosling กับ Rachael McAdams สำหรับคอหนังรักโรแมนติกหลายคน เชื่อว่าต้องมีเรื่อง The Notebook ติดอันดับเป็นหนังในดวงใจอย่างแน่นอน เรื่องราวของคู่รักต่างชนชั้นที่ต้องแยกทางกัน แต่เพราะโชคชะตาทำให้ทั้งคู่กลับมาเจอกันใหม่ เคมีที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ระหว่างพระเอกกับนางเอก ประกอบกับเนื้อเรื่องที่ซาบซึ้งบีบหัวใจ ได้ทำให้คนดูเสียน้ำตามาแล้วนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ในชีวิตจริงของทั้ง Ryan Gosling กับ Rachael McAdams ก็พลิกไปพลิกมาไม่ต่างจากที่เราเห็นในหนังสักเท่าไหร่ ทั้งคู่รู้จักกันตอนไปออดิชั่นเรื่อง The Notebook ในแว็บแรก ทั้ง Gosling กับ McAdams ดูจะทำงานเข้าขากันได้ดี แต่พอกองถ่ายเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำกันจริงๆ เหตุการณ์กลับพลิกตาลปัตรเพราะทั้งคู่กลายเป็นไม้เบื่อไม้เมาและทะเลาะกันบ่อยมากๆ เรียกได้ว่ากัดกันเป็นประจำจนเป็นที่รู้โดยทั่วกัน และถ้าถามว่าทั้งสองมีอารมณ์กุ๊กกิ๊กนอกจอไหมก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะเอาแค่เป็นเพื่อนให้ได้ก่อนยังยากเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งทั้งกอสลิงกับแม็กอาดัมส์มีวิวาทะกันใหญ่โตระหว่างถ่ายทำจนกอสลิงโมโหประหลอดแทบแตก เขาเดินไปหาผู้กำกับแล้วพูดว่าเขาไม่อยากทำงานกับแม็กอาดัมอีกแล้ว เพราะไปกันไม่ได้จริงๆ และอยากให้ผู้กำกับหานักแสดงหญิงคนอื่นมาแทนในฉากนอกจอ คำขอของพระเอกหนังเล่นทำเอาทั้งกองถ่ายงงเป็นไก่ตาแตก ท้ายที่สุด ผู้กำกับแก้ปัญหาโดยจับทั้งคู่เข้าไปในห้องเย็น เพื่อเปิดใจและปรับความเข้าใจระหว่างกัน ผลปรากฏว่าทั้งสองตะโกนด่ากันเละเทะ จนดูเหมือนเป็นการระบายอารมณ์ใส่กันมากกว่า หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ทั้งกอสลิงกับแม็กอาดัมส์ก็ดูจะใจเย็นลงบ้าง อาจจะไม่ได้ถึงกับราบรื่น แต่ก็ดีขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้า ก็คงเป็นความรู้สึกที่แปลกพิลึก เพราะทั้งสองคนกำลังแสดงหนังรักปานจะกลืนกิน แต่ตอนอยู่นอกจอเหม็นขี้หน้าจนแทบไม่มองหน้ากัน อย่างไรก็ตาม ด้วยความที่ทั้งคู่มีความเป็นมืออาชีพมากพอทำให้หนังถ่ายทำจนจบ สร้างความโล่งใจให้กับผู้กำกับ และทีมงานที่ลุ้นกันตัวโก่งกันมาตลอด หลังออกฉาย เรื่อง The Notebook ได้กลายเป็นหนังรักทำเงินแบบถล่มทลาย และทำให้ Rachael McAdams และพระเอกหนุ่มหน้าใหม่อย่าง Ryan Gosling ดังระเบิด ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นหลังฉาก แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งกอสลิงกับแม็กอาดัมส์ก็เปลี่ยนจากคู่กัดไปเป็นคู่รักในชีวิตจริง เป็นไปได้ว่าทั้งคู่เริ่มเห็นด้านบวกของกันและกัน และที่สำคัญทั้งสองกล้าที่จะให้โอกาสอีกฝ่าย จนเปิดใจคบหากันในที่สุด ข่าวนี้สร้างความตื่นเต้นอย่างสุดขีด เพราะต้องยอมรับว่าในหนังเคมีของทั้งสองลงตัวกันอย่างมาก และแฟนๆ ก็อดใจแทบไม่ไหวที่จะได้เห็นโนอากับแอลลี่คบกันในชีวิตจริง อย่างที่เล่าไปก่อนหน้าว่าเรื่อง The Notebook ทำให้นักแสดงทั้งคู่โด่งดังแบบสุดๆ ด้วยเหตุนี้ทำให้งานหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย และไม่ว่าทั้งสองจะขยับตัวทำอะไร ก็จะถูกจับตามองไปหมด เรียกว่าเป็นหนึ่งในคู่รักที่โด่งดังที่สุดในฮอลลีวูด ถึงอย่างนั้นหลังจากคบหาดูใจกันได้ สอง ปี กอสลิงกับแม็กอาดัมส์ก็ประกาศจบความสัมพันธ์ สร้างความเสียใจให้กับแฟนๆอย่างมาก แต่ถึงจะเลิกรากันไป กองเชียร์หลายคนก็ยังแอบหวังลึกๆในใจ ว่าทั้งสองจะเปลี่ยนใจกลับมาคบกันใหม่ คล้ายๆกับตัวละครโนอากับแอลลี่ ที่ต้องห่างเหินกันไปพักหนึ่ง ช่วงเวลาหลังจากนั้น กอสลิงได้เล่นหนังอีกหลายเรื่อง และก็เป็นเรื่อง The Place Beyond the Pines ที่ทำให้เขาเจอกับอีวาเมนเดส นักแสดงสาวเชื้อสายลาติน ทั้งคู่สานสัมพันธ์แบบจริงๆจังๆ และมีลูกสาวสองคน สำหรับแม็กอาดัมส์ทุกวันนี้เธอได้ move on และกำลังคบหากับผู้เขียนบทหนัง พร้อมกับมีลูกด้วยกันหนึ่งคน คู่ต่อไปที่อยากจะเล่าถึงก็คือ Andrew Garfield กับ Emma Stone คู่แสดงจากเรื่อง The Spider-Man อย่างที่เราทราบกันดีว่าในรอบ ยี่สิบ ปีมานี้ เรื่องไอ้แมงมุมแบบหนังจะมี สาม เวอร์ชัน ประกอบไปด้วย สไปเดอร์แมน ภาคของโทบี้ แม็กไกวร์ ตามด้วย The Amazing Spiderman ของ Andrew Garfield และทุกวันนี้จะเป็น สไปเดอร์แมน ของทอม ฮอลแลนด์ ใน สาม เวอร์ชันนี้ก็จะมีเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป แต่ถ้าถามถึงกลิ่นอายของความโรแมนติก ก็คงต้องยกให้ภาค The Amazing Spider-Man เพราะไม่ใช่แค่เรื่องบทที่เขียนออกมาให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์กับเกวนสเตซี่มีสัมพันธ์ใกล้ชิดมากกว่าเวอร์ชันอื่น แต่อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเคมีที่ตรงกันของ Andrew Garfield กับ Emma Stone นักแสดงทั้งสองเจอกันที่กองถ่ายเรื่องไอ้แมงมุม และพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม ในตอนนั้นทั้งกาฟิลกับเอมม่ากำลังคบหากับคู่ของตัวเองอยู่ ทำให้เวลาจะทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี และก็เหมือนนัดกันมา เพราะหลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองก็เลิกกับแฟนของตัวเองในเวลาไล่เลี่ยกัน และเปลี่ยนสถานะมาเป็นโสด ช่วงนี้เองที่สื่อหลายที่จับตามองอย่างใกล้ชิด ว่าจะมีข่าวอะไรออกมาไหม จนแล้วจนรอด ความเร่าร้อนในจอก็ปิดไว้ไม่อยู่ ทะลุออกมาข้างนอก เมื่อกาฟิลกับเอมม่าตัดสินใจคบหากัน สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ พร้อมกับสร้างความสมจริง และอารมณ์ร่วมให้กับคนดูได้มากยิ่งขึ้น จากความสำเร็จของ The Amazing Spider-Man ภาคแรก ทำให้สตูดิโอตัดสินใจถ่ายทำภาค สอง ต่อ และก็เป็นโอกาสอันดีของกาฟิลกับเอมม่าที่จะได้ใกล้ชิดและพัฒนาความสัมพันธ์ยิ่งขึ้น ทั้งคู่ออกงานด้วยกันหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นตอนสัมภาษณ์ ไปจนถึงร่วมกันออกรายการชื่อดังอย่าง เอส เอ็น แอล ที่ล้อเลียนหนังจนดังกระฉ่อนไปทั่วโลก อย่างไรก็ตาม หลังจากไอ้แมงมุมภาค สอง เข้าฉายในโรง กระแสตอบรับกลับไม่ได้ดีเท่าที่ควร และถึงแม้ว่าโดยรวมหนังจะยังทำกำไรอยู่ แต่ก็ไม่ได้ปังเหมือนกับภาคแรก ด้วยเหตุนี้ทำให้สตูดิโอยกเลิกไอ้แมงมุมภาค สาม และหันไป reboot เป็นภาคใหม่ของทอมฮอลแลนด์แทน ความจริงข้อนี้ทำให้กาฟิลกับเอมม่ามีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยลง เพราะช่วงนั้นทั้งคู่ก็มีงานเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าถ้าเกิดมีไอ้แมงมุมภาค สาม ออกมาจริงๆ ทั้งคู่จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันไหม เพราะในเมื่อภาค สอง จบแบบนั้น ด้วยระยะห่างของทั้งคู่ เพราะต้องอย่าลืมว่ากาฟิลเป็นคนอังกฤษทำให้ทั้งสองค่อยๆเหินห่าง ประกอบกับมีข่าวออกมาว่าเป้าหมายชีวิตของทั้งสองไม่ตรงกัน ว่ากันว่ากาฟิลอยากแต่งงานสร้างครอบครัว ในขณะที่เอมม่ายังอยากโฟกัสเรื่องงานก่อน ท้ายที่สุดทั้งสองก็เลิกรากันไป คู่สุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือ Zac Efron กับ Vanessa Hudgens นักแสดงชื่อดังจากค่ายดิสนีย์ ถ้าย้อนกลับไป สิบสี่สิบห้า ปีที่แล้ว แล้วพูดถึงหนังวัยรุ่นอเมริกัน เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเรื่อง High School Musical หรือเรื่องมัธยมดนตรีเป็นอย่างดี เรื่องราวความสัมพันธ์ของทรอยบอลตันนักกีฬาบาสมปลาย กับกาเบรียล่ามอนเทส นักเรียนสาวหัวใส เอาจริงๆแล้วเรื่อง High School Musical เป็นหนังวัยรุ่น High School ที่ค่อนข้างแตกต่างจากเรื่องอื่นที่เป็นแนวเดียวกัน เพราะการดำเนินเรื่องได้ใส่ความเป็นดิสนีย์ไปพอสมควร นั่นก็คือจะมีการร้องเพลงแทรกอยู่ระหว่างเรื่อง สำหรับคู่พระเอกนางเอก เอฟรอนกับ Hudgens ที่ตอนนั้นถึงจะเป็นแค่วัยรุ่น แต่ก็สามารถเล่นได้อย่างสมบทบาท หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะเคมีที่เข้ากันได้เป็นอย่างดี ยกตัวอย่างแค่ฉากแรก ตอนที่ทั้งคู่จับไมค์ขึ้นมาร้องเพลง Start of Something New เปิดตัว ก็แทบทำเอาคนดูอมยิ้มกันจะแย่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์ของทั้งสองยังไม่ได้หยุดอยู่แค่ในจอ เพราะหลังจากนั้นไม่นานก็พัฒนามาคบหาดูใจกันในชีวิตจริงด้วย ต้องเรียกว่าเป็นคู่รักวัยรุ่นอันดับหนึ่งในยุคนั้นจริงๆ และเป็นเพราะภาคแรกที่หนังประสบความสำเร็จอย่างงดงามทำให้ดิสนีย์ตัดสินใจทำภาคสองภาคสามต่ออีก ในสมัยนั้น Zac Efron ได้กลายเป็นขวัญใจสาวๆครึ่งค่อนประเทศ เวลาไปไหนมาไหนก็จะโดนรุมกรี๊ดเป็นประจำ เรื่องนี้สร้างความลำบากใจและความหึงหวงให้กับ Hudgens อย่างมาก จนบางครั้งบานปลายไปเป็นการทะเลาะเบาะแว้ง ต้องยอมรับว่าทั้งเอฟรอนกับ Hudgens อายุยังค่อนข้างน้อย เลยทำให้เกิดความขัดแย้งกันบ่อยครั้ง รวมไปถึงทัศนคติและการผ่านโลกที่ยังไม่ได้อิ่มตัว ว่ากันว่าเอฟรอนชอบโดนเพื่อนๆแซวเป็นประจำว่าเขามีชื่อเสียงขนาดนี้ทำไมไม่เที่ยวจีบสาวเยอะๆไปเลย ซึ่งเขาเองก็ดูจะเขวไปบ้าง เพราะในภายหลังมีข่าวออกมาว่าเอฟรอนติดเที่ยวกลางคืนและยาเสพติดอย่างหนัก จนแล้วจนรอดทั้งคู่ก็ตัดสินใจแยกทางกัน ปิดฉากคู่รักวัยรุ่นยุค สองพัน ที่โด่งดังที่สุดในฮอลลีวูด และท้ายที่สุดนี้อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ